คู่นี้ครับ ไข่ ข้างในอีก ข้างในอีกกำลังเข้าคู่ครับ เนี่ย เข้าคู่ อึ๊บ อึ๊บ สอง นี่ตัวหนึ่ง อึ๊บ บิน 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 บินไปไหน อึ๊บ ทีนี้เสียมโต สี่ตัว หนึ่งตัว สองตัว อู้ นี่คุณก็มี อู้ ตัวเถิกครับ เสร็จแล้ว อึ๊บ
ฮะ อิหยัง
ไต่อยู่นี่โลหนึ่ง 800 หมด
ว้า บ่ดอก หากินยาก ปานบ่ขายดอก
จะรู้ยังวะ
บ้านไปแล้วบ่ บ้านเราเลี้ยวซ้ายนะ
อ๋อ ตามทางไปเล่นมาครับ โดดนะครับ ออกแล้วครับ จับคู่แล้ว จับคู่แล้ว ไปพักได้ ว่าได้ปะพอ โอ้ เกินไป สวัสดีครับ อยู่กับเฮาครับผม ลูกน้ำเปล่านะครับผม เดี๋ยวครับผม มื้อนี้ครับ ลูกน้ำเปล่าครับ สิพาพี่พาน้องเนาะ จับแมงกอกครับผม ไต่แมงกอกกันเนาะ หลังจากที่เมื่อคืนเฮาไปไต่อึ่งมันตกแฮงครับ ตกหมดทุกหม่องเลย เฮาคิดว่ามื้อนี้อาจสิมีแมงกอกออกครับผม จักสิเป็นจั่งใดดอกครับผม ไปรอลุ้นกันเลยเนาะ ลุงหนวดหยังลงไปละ ไป ขอบโซ่กลับไปละ ไป ลุยกันเลย เอ้ย อุ้ย นักหนาหลาย นี่ ไอ้เจ็ดไร เห็นก่อนไหม ไอ้เจ็ดรู้ยังวะ ผู้นึงก็เห็นไหม เกินไป เนี่ย มาแล้วครับตัวแรก เออ ครับ บ่มี บ่มี โอ้ มาแล้ว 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 ตัวนี้ครับ โค้มครับ โค้ม โค้ม กำลังออกครับ กำลังออก โค้มครับ โค้ม โค้มมาแล้ว มาแล้ว อย่าปาก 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 คนหลายขนาดครับผมกำลังไหลมาเท่มาแผ่นดินกำลังลุกเป็นไฟ อุ้ยตัวนึงตัวนึงตัวนึง ตัวนึงตัวนึง อึ๊บ โอ้สอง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  โอ้โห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  เอาเร็ว จะปากจะปากก็จะมันชี้ไก่ อู้ อุ๊บอึ๊บ สองอื้อ เก็บเก็บเก็บ ตัว อู้กำลังออกครับไข่ไข่ไข่ ไข่ลื่นนี่ เก็บไปต่อ โอ้ ฮะ นี่ตัวหนึ่งอึ๊บ
เป็นเพื่อนกันเนี่ย
ฮะ
เป็นเพื่อนกันเนี่ย
โอ้ย อึกกักอึกกัก ต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อึ๊บ โอ้ตัวนึงตัวนึงตัวนึง หมุนเป้าไว้ครับเพิ่งออกมาเพิ่งออกมา จ้ะพี่พี่ จ้ะใช่ละ อึ๊บ นี่ครับ ไปต่อ หมุนเป้าไว้ครับนี่ สิเป็นตัวเทิร์กครับตัวเทิร์กอยู่ตอนนี้ กำลังหาคู่ ตัวแม่เดี๋ยวก็รู้ ตัวนึงครับไข่ไข่ไข่ ตัวสวยตัวสวย เริ่มแล้วครับเริ่มในขัวแล้ว อึ๊บต่ำใส่แมงดานี่สุดยอดเลยครับนี่ไข่ไข่นี่ ไป ไปเรื่อย ตัวนึงโอ้ อึ๊บ ต่อเก็บ ไปค่อยๆไปครับค่อยๆเป็นค่อยไป ไปเรื่อยไปเรื่อย
เออ นั่น
แป๊บเดียวเองไปแม่ครับ
ขับเลย
ใต้ไหมตัวผ้าบ้านไปแล้วออกเลี้ยวซ้าย สุดบ้านแล้วเลี้ยวซ้ายไหม
อ๋อ ตามทางไปเล่นมาครับ
เลี้ยวซ้ายตามไปมันมีพ่อหนองอยู่ดอกอยู่ฟากหนอง้คุณเห็นคนอยู่
โอ ครับครับครับ ไปเอาไปไป ไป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 ลุย โอ้ยอยู่นี่เอง ไปต่อ ข้างทางเลยครับ จอดรถมาจอดรถ ไปแล้วครับ มือหนวดไปแล้ว คือแล้ว ตัวหนึ่งครับตัวถึก ตัวใหญ่ขึ้นมาจังน้อยครับตัวนี้ปลานี่ จับเลย ฮะเอา
โอ้โหบอก
หัวจะออกจากหูดดิ
ว่ามัน
โอ้ย โอ้กำลังออก เอาแล้วครับนี่เห็นเลยนี่ กำลังออกกำลังออก
หาตัวที่บ้าน
อึ๊บ อุ้ยนี่ กำลังออกกำลังออกอันตัวนี้ท่านใส่เลย จับสองอึ๊บ ฮะขออนุญาตเก็บครับผมเร็ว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  ไปไปไปต่อต่อ
มันไม่ได้ขนาดนี้
อู้กำลังยังกำลังต่อต่อต่ออึ๊บ เฮ้ย อึ๊บ ออกเรื่อยๆครับกำลัง มากำลังแลน
ปลาเปล่า
อุ้ยนี่ตัวนึงตัวนึง อึ๊บ จึ๊บ โอ้ปัก โว้ยมันกวกไงเนาะ นี่นี่ตัวแม่ ตัวแม่นี่ตัวแม่ อืดหนักต้นต้นตัวแม่ อึ๊บโอ้ นี่ไข่ครับไข่ด้วย นี่
มันบ่เกิดที่ไหน
เอา
ปลูกเป็น
ไป ไปเรื่อยไปเรื่อย ไก่ขัวนะครับ ขัวนึงแล้วไปต่อ กำลังออกครับ กำลังออกเลย ถ้าเป็นเด็กครับปกติก็พุ่นละตีสองตีสามหมด แต่นี่ยัง3 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มครับไปเรื่อย โอ้เสียใช่เหรอ
เฮ้ยมึงสร้างบ่ทันเด้อ
เสียใช่เหรอ เห็นตัวเดียวโอ้นี่สองตัวสองตัว
ไว้ได้ก็สั่น สิว่า
สองตัวสองตัว
เอาสิบอกสิว่า
นี่
มาไหมมาไหม
ตัวนึง
จะยืนเฝ้าอยู่แถวนั้น หลุดมือไปเลยเห็นบ่
โอ้พุ่นตัวนึงตัวนึงอึ๊บมันออกจากกันแล้ว
เอานี่ใต้ไปแนวนี่คือขึ้นไปขึ้นมันสุดขึ้นอ้อยตา
อึ๊บ อุ้ย จับจับจับ
ใช่พอ มันมีตัวเถิกตัวยังบินอยู่ คนเนี่ยเขาคือ
บิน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  เท่าที่เก็บมาเป็นตัวผู้ครับส่วนหลายกำลังบินหาคู่ นี่ตัวหนึ่ง อึ๊บ เก็บ อู้หุ่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง กำลังออกกำลังออกดูตัวเมีย ไป กำลังบินมาใส่ไฟแม่ พูดตัวนึง เออ บินมาใส่ไฟ เอ๊บ นี่ ยาวเลยจังมัน ออกแล้วอึ๊บ นี่โอ้ ออกจากห้องที่ออกแล้ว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  อึ๊บ ฮะเห็นปะ
ยังไงบ่
เป็นไงเนี่ยบินมาแล้วตุ๊บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงสปอตไลท์
แย่งจะปวดไหล่มั้ย
เออ บินมาเลย อู้นี่นี่ อุ้ย เป็นคู่เป็นคู่ตัวไข่ด้วย เอามาหนึ่งตัว ตัวเมียมาหนึ่งตัว เรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวบางที่ผมอาจจะเก็บเลยนะครับผม เพราะว่า มันอาจจะเริ่มเยอะแน่แล้วเดี๋ยวเก็บไปแน่เดี๋ยวไทยเบิ่งเป็นระยะระยะนะครับผมไปต่อ มาเป็นคู่ครับ อึ๊บ ลงไป อึ๊บ ลงไป ไปเรื่อย ตัวเธอครับกำลังบิน เลยอึ๊บไป อึ๊บ พี่น้องอึ๊บไข่ด้วยครับไป ใส่ อึ๊บ อึ๊บ เป็นตัวผู้ เรื่อยๆครับถือว่า พอได้เก็บเรื่อยๆครับ ขึ้นมาฟ้านี่แล้ว ดุนมาสิเต็มกดโคกบ่ ไปต่อ อู้นี่ อึ๊บเขาคู่เขาคู่ เอา สองตัว คู่คู่คู่อึ๊บกำลังกอดคู่ครับ เก็บเก็บเก็บมานี่ อึ๊บ บิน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  บินไปไหนอึ๊บ โอ้โห เก็บมาได้สักพักหนึ่งครับ นี่เครื่องขวดละ เป็นเมงกอก ตัวน้อยสลับตัวใหญ่ครับถ้าตัวใหญ่เต็มไปแล้วป่านนี้ ถ้าตัวรุ่นนี้น่าจะเต็มขวดแล้วครับแต่นี่มีมัน สลับ ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะไปเดี๋ยวสิ ถ่ายไปเรื่อยครับ เก็บไปนำ บางเที่ยก็บ่ได้ถ่ายครับ บินมาบินมาบินมาใส่โอ้นี่ บินมาตรงนี้เอง อึ๊บ อึ๊บ มาให้ได้ ต่อ อึ๊บ ไปต่อครับ นี่ตัวนึงเห็นไหมอยู่ ตัวน้อยไข่กับพานอยู่ แต่ว่านั่นในโลดิโลเท่าไหร่800 850
พันพุ่น
พัน
เขาเจ้าว่า โลละพัน
คู่นี้ครับ ไข่ ข้างในอีก ข้างในอีกกำลังเข้าคู่ครับ เนี่ยเข้าคู่อึ๊บ อึ๊บ สอง ไข่เต็มละไข่เต็มละ ไข่เต็มขวดแล้วครับเต็มขวดละ ยังไปหาแม่ครับเราไปเปลี่ยนขวดใหม่ เต็มจนได้ครับผมไป ฟังเป้าไว้ ตัวแม่ก็มั่งออกครับ คนกำลังมาครับ น่าจะได้กันทุกคนครับ ไป มันไปมัน ไป โอ้ขอคู่ ไม่ปล่อยกันมี ถ้าขอคู่จะเร็วครับโมปวดเอว เต็มแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนแม่ครับ เต็มจนได้ กัดมือละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแม่ครับเปลี่ยนขวดน้ำแม่แล้วก็สิ เอาน้ำแม่มา เต็มจนได้ครับผมไปแม่อาจจะท่านได้เต็มครับ ยังไปเปลี่ยนน้ำแม่ เพิ่งออกจากหูเลยครับ เนี่ย ยิ่งดึกยิ่งออกครับคืออมหนึ่ง เดี๋ยวนุ่มเลย สองคุ้มติดต่อกันเลย อุดคมหนึ่ง เอ้ย สามโคมครับ ไปขออนุญาตเก็บครับผม เก็บเลย เลย ตัวหนึ่ง
เอามันกำอะไรมันเตรียมกับมือแล้ว
<laughs> จากเตรียมกับมือเอาใส่ไปเลยหมดเลยนี่ขวดไหม
เอาสมัยกูนะ
นี่
สามฟ้าฟ้ามันอยู่ใส่
อึ๊บ โอ้ยบินไม่แล้ว
ไฟนี่นะมันก็บีบมาก เออ กัดมือกูเออ เออใครที่สุด
ใครคือ อึ๊บ จะขวดแล้วสองขวดแล้วแต่ ฮะ ขวดนี้เต็ม พอเลยไป
ไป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 ฮะ
อึ๊บโอ้ย เริ่มลาแล้วครับ <laughs> ก้มดูตัวน้อยอึ๊บนะ สองขวดโคกครับ ได้เต็มขวดโคกหนึ่งแล้ว ห้องแม่ก็จะได้ขวดโคกหนึ่ง นี่ขวดโคกที่สองครับ ใส่ไหมไปลุย กำลังออกครับกำลังจับคูเลยยิ่งดึกยิ่งจับคูครับ ทีเลย รู้สึกว่าทีของเขา ตัวแม่ กำลังออกมาครับ มีไข่เด็กยิ่งมีไข่ ยิ่งดึกยิ่งมีไข่ ตบเปะ ตุ๊บ คู่นี่ เอานี่
เป็นย่ำดำหน้าเป็นว่าปวดแอวเจ็บมาขวดเป็นว่าปวด
นี่คู่นี่ไหมโอ้ไข่ไหม
นี่เราใส่บ่เลย
ฮะ หมดเลยไหมห้องน้องก็หมดเลยไหมไปพ่อแล้วเนาะไอ้เนาะ ไป ได้จังบ่ ได้บ้างกัน
อีกนึงอีกนึง
มีเต็มอาญะวันนี้นี่ เต็มเปียเต็มเลยโอ้เหลียเปียเต็มเลยพุ่น
เก็บเอาอยู่ไสนี่
นี่มึง
บ่ดอก
โอ้
เจ้าเก็บไปใส่อยืนนี่ติ
ครับ
โอ้ยอยู่นี่มัน
โอ้ยคน
ออกคอ
กันบ่ค่ายังน้ำผม ปลากุ้งออกเลย
เดี๋ยวนี่มาเลยได้ยังมียังไม่น้องมาแถมบ่
บ่ได้บ่
อยู่หน้ารถเด้
หารถบ่
พี่บาได้ปลาครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งปลาพอแล้วพอแล้วไป
มันหาง่ายอยู่นี่อยู่หม่องตอเหียนๆนี่
ไม่เจอกันไหม แม่กับเมียแหละครับ บ่คิดว่าสิได้เลย
ว่ามันเจ้าลงพุ่นไหมลง
เอาจี้ไก่มาเด้
เด้อ
ยังหลายได้ดิแต่คนบ่ไหวครับเฮา
โอ้ยเป็นคู่เป็นคู่
ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
นี่เนี่ย
พ่อเล่าได้
นี่ จังครับผม
ไปเบิด
ไปพ่อละพุ่นน่ะยังไตอยู่พุ่นน่ะอู้
ลูกบ่ยังไปน้ำมาหันก็สิเต็มมากกว่าตัว
เออ
คุณไหมแต่มันย่างมันย่างมัน เม็ดเบิ่ง
ไปพ่อได้น้อง มมีขวดใส่แล้วไปเอานั่นมานำเลย
คุณเด็ด คุณน่ะเตรียมเราเดี๋ยวไปวันนี้คุณ
เลย
มันย่างคำเอว
<laughs> กอบโซก เอาละ
มันคนหัวแต่เอาตัวเทิกมันขั้นเอาตัวแม่อยู่นี่เลย ตัวแม่ก็
อู้คูนี่แม่อู้เบิ่นสามเลยนี่แม่ อู้
นี่เอาใส่เห็ดเอาเก็บไว้ได้มั้ย
เออ
แต่ย่ามีหัวมีขี่รถว่าทัน
อู้นี่แม่อู้แม่ อู้
คือกันมันไง
อู้นะ
มันใครอยู่นี่
ใครอยู่ อู้ นี่ไหมคู่หนึงไหม นี่นี่ ได้ได้เรานี่นี่นี่คู่หนึง เมีย นี่นี่นี่อู้ตาผู้เฒ่าดีวะ คู่น่ะ โอ้ปูเต็มแป๊บเต็มอีกแล้ว
ว่าดอกตัวเทิก
ฮะปู เบิ่งครับโอ้เอาตัวเทิกไว้ครับเอาตัวเทิกไว้ครับเอาตัวแม่เก็บครับเกินไปไปเอาละไป
เนี่ยเนี่ยนี่เหรอ พอแล้วไปถามมันแค่ปีนาเลย
ไปปีนาเนี่ยไป
โอ้ยว่าสิบ่เอาไหม
ยัง
นี่ได้ปานนี้ก็เลี้ยวเย็น
โอ้โห โอ้ยตะนายตะนายเถอะนะ
ไม่เด้อเถอะเอ้ย
ตะนายเถอะนะ โอ้นี่ เอาละครับผม เมียให้แล้วครับผมเหมือนน้ำใส่ให้แล้วครับ เล่นมึงบริไทยเบิ้งเลย ได้ไปหาขวดใส่หมูครับมาใส่ <laughs> เมื่อแล้วนี่ก็แล้วเต็มกระติก เก็บเอาเก็บเอาแล้วครับ ฝากไว้ด้วยครับผมลูกน้ำเปล่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ลุงน้ำเปล่าเนาะ วันนี้มีเมียครับวันนี้แม่ก็ได้อยู่ดอก ขวดกลัวๆมาสอง นี่ก็ไปเอามาไหมเมื่อต้องใส่แล้วลาแล้วครับประมาณตี 2ครับประมาณนี้แหละ เอาไว้เจอกันไหมครับสำหรับลุงกระเป๋านะครับผมฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงกระเป๋าเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผมต้องกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ